ยี่ห้อหนึ่งผมซื้อมาก่อน แล้วผมก็มาซื้อยี่ห้อสแกนเนียทีหลัง แล้วพอใช้ไปเปรียบเทียบแล้วสแกนเนียเหนือก็เยอะครับ ผมขวัญเมืองจันโชตินะครับ บริษัท N and D International ประเทศไทยจำกัดครับ ขนส่งเกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์นะครับนำเข้าส่งออกต่างประเทศครับ คือตอนนี้รถของ เอ็น ดี ดี ทั้งหมดนะครับ มีสแกนเนียอยู่ สี่สิบสอง คันนะครับ ที่เหลืออีกประมาณ สิบ กว่าคันเนี่ยเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ คือเดิมทีเนี่ยผมทำรถญี่ปุ่นก่อน คือ พูดง่ายๆทุกคนที่ทำทำโลจิสติกที่แรกเนี่ยจะเริ่มต้นจากรถญี่ปุ่นเพราะลงทุนน้อยกว่าคนอื่น พอทำมาได้สักพักเราก็ต้องเราอยากหารถที่ดีกว่า เช่นเช่นรถที่มี safe สิ่งแวดล้อมรถที่ที่มี มามาตรฐานสูง ผมก็มองหารถ ยุโรปมา แล้วพอใช้ไปเปรียบเทียบแล้วสแกนเนียเหนือก็เยอะครับ เหนือกว่าในด้านในด้านประหยัดน้ำมันไม่จุกจิกแล้วก็ คนรถขับง่าย นะแล้วก็ สแกนเนียก็พัฒนามาเรื่อยจนเป็นออโต้ พอออโต้มาเนี่ยผมคิดว่า คนรถผมถูก เราอยากให้คนรถสบายขึ้นเลยจะพยายามเปลี่ยนให้เป็นออโต้ทั้งหมดของของ fleet ที่มีอยู่ครับอาจจะใช้เวลานิดนึงอีกสักสองปีผมว่าผมจะเปลี่ยนสแกนเนียที่เป็นออโต้ทั้งหมด ครับผม คือจริงๆไม่ใช่ชมสแกนเนียนะผมชอบทีมงานของสแกนเนียจริงๆทำงานมาไม่ว่าจะเป็นคุณท็อปไม่ว่าจะเป็นคุณทรงพลไม่ว่าจะเป็นคุณดวงใจให้ ให้ ให้ความสำคัญกับผมเยอะ ทำให้ผม ดีใจมากอยากอยากใช้บริการของสแกนเนียเยอะๆครับ อ่ะจริงๆนะครับผมบอกตรงเวลาผม อยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงที่ทำรถด้วยกันผมก็จะเอาข้อมูลที่ผมเก็บไว้นะคือผมเป็นคนที่เก็บข้อมูลผมจะรู้ว่า รถอะไรดีกับรถอะไรแต่บางคนเขาทำงานเขาโดยใช้ เขาเขาเหมาเหมาน้ำมันเป็นหลักเขาจะไม่รู้คุณภาพของรถเขาจะเอารถอะไรมาก็ได้แต่บางคนที่ไม่เหมาเนี่ยเขาเขาต้องศึกษา ผมจะเก็บข้อมูลอย่างผมซื้อสแกนเนียมาล็อตแรกนะครับ แปดปีเพิ่งเปลี่ยนคลัตช์ นะร้อยสองเนี่ยรถ เป็นรถ ออโต้ อีกสองเดือนจะครบเจ็ดปีแล้วยังไม่เปลี่ยนคลัตช์เลย เนี่ยครับ ถ้าถ้าคนที่จะเก็บข้อมูลเนี่ยเขาก็จะรู้เองว่ามันดีกว่ามันอาจจะแพงกว่านิดนึงแต่เราคำนวณแล้วต้นทุนนะเราต้องคำนวณระยะปลายมันถึงจะรู้ว่า มันคุ้มหรือไม่คุ้มยังไง แล้วก็ฝากฝากผู้ประกอบการหรือฝากลูกค้าที่ใช้บริการนะครับถ้ามองมองถึงสิ่งแวดล้อมฝากช่วยดูบริษัท N ดี ดี ด้วยครับเพราะจะใช้ยารถยุโรปนะครับ